นี่แม่สิมาลำเลียงลีลาวดีนำหาหลวงพี่เลวตาเด้อค่ะ บาดนี้ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า สิไปตามหาหลวงพี่เลวตาไปจำพรรษาอยู่วัดใดน้อเจ้า เดินตามทางมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลียวเห็นศาลาแล้วเหลียวไปเห็นหลวงตากวดตาดโย ลีลาวดีก็เลยเข้าไปถาม หลวงตาเออ เห็นหลวงพี่เลวตามาจำพรรษาอยู่นี่บ่ หลวงตาห้องออกมา ว่าบ่เห็น ลีลาวดีนั้นก็เลยตามทางหาวัดอีกพอจะเหลียวเห็นวัดนั่นสองวัดอยู่น้ำกัน เดินเข้ามา เอ้ยเห็นแต่หลวงปู่กวดตาดอยู่ หลวงปู่เอ้ยเห็นหลวงพี่เลวตา มาจำพรรษาอยู่นี่บ่ หลวงปู่ห้องบอกมา เอ้ยบ่เห็นจักเทือ โอ้ยเมิดหวังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลีลาวดีนั้นตัดสินใจ สิไปตายในป่าดงนาง พอตะเดินเข้ามา ในป่า เลยเดี๋ยวเห็นต้นโพ เอ้ยต้นบักใหญ่ ลีลาวดีก็เลยลมลงใต้ห่มโพง หลวงพี่เออ เอ้ยขันศาสนามีกิ่ง ให้ลีลาวดีไปอยู่น้ำแดดเด้อ เออนาม พ่อแม่พี่น้องรับชมอยู่ทั้งบ้าน กดแชร์กดไลค์ให้แม่เด้อเด้อเจ้า ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้นอนหลับไปได้เงินแก้วมณีโสดเงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ลีลาวดีนั้นขอลาตา